จานไม่ช่วยผมหน่อยอ่ะ โอเค เราเจอกันใหม่ ว่าแต่ละคนจะไปไหน <laughs> ผมไม่รู้เลยนะว่าผมต้องทำอะไร จานสั่งให้ไปก็ต้องไป จานไปแล้ว ผมจะอยู่ยังไง Holy shit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ เอ้ย มันบั๊กตลอดเลยนะเนี่ย ผมใช้ zipline ไม่ได้ ต้องเดินหน้าต่อนะฮะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เฮ้ย เอาเดี๋ยว แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงน่ะ ฮะ นายฆ่าจานฉันใช่ไหม หรือว่านาย ไอ้ลิงเวนพวกนี้นี่ ไม่นะ จาน จะแตก <laughs> ผมจะ ดีจริงๆเลย อืม ผมจะ <laughs> เอ้ย ไม่รู้อะไรเลยนะ เกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย ผมไม่รู้อะไรเลย รู้อย่างเดียวก็คือผมต้องแก้แค้นให้อาจารย์ให้ได้ แล้วผมจะไปหา First Aid มาจากไหนเนี่ย ฮะ First Aid อะ เฮ้ย มาแล้วเหรอ นายคิดจะมาไหม นายฆ่าอาจารย์ฉัน ไม่ปล่อยให้รอดแน่ ต้องสู้ต่อไปฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอาจารย์แล้วก็ตาม นะ แต่เราก็ยังมีรถ แต่ ผมทำกับข้าวได้ไหม ไม่มี First Aid แล้วอะ เฮ้ย มีกระสุน ของมันรีปะ ไม่น่ารีนะ โอ้ มี First Aid พอดี เอ่อ First Aid ใช่ไงนะ อยู่ โอเค ผมคิดว่า ตั้งแคมป์ตรงนี้น่าจะดีสุดนะ อาจารย์ฝากความหวังไว้กับเราแล้ว ต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง เอ่อ how อันนี้คืออะไร กล้องเหรอ โอ้ กล้อง โอเค ถ้าสมมติผมขึ้นไปอยู่บน อยากขึ้นไปอยู่บนรถอะ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอเช็คของก่อน เรามีโดรนด้วย มี lantern Camera photo camera กับดักเราจะไปหายังไง หรือว่าเราต้องไปเดินหาเอาเอง อาจจะใช่นะ เพราะด้านขวาเราไม่ได้ไปสำรวจเลย อาจจะต้องไปนะฮะ เป็นความจำเป็น ของคนไม่จำเป็น เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา โอ้โห เสียเลือดอีกแล้ว มันกินเนื้อสัตว์ได้ไหมอะ มันน่าจะกิน มันน่า มันน่าจะทำอาหาร แล้วเป็นแบบ ใช่ เป็นอาหาร <laughs> ทำอาหารก็ต้องเป็นอาหารนี่ หมายถึงแบบของฮิวไง <gasps> จะลงไปแล้ว ไม่ต้องทำยังไงต่อ อ้าว จานยังดูอยู่เหรอ จาน จานยังดูอยู่อย่างนั้นนะ คิดว่าเราต้องหาของอะ แต่แบบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบของมันอยู่ที่ไหนบ้างหรือว่าอะไรยังไงอะนะ ผมก็จะใช้สัญชาตญาณแล้วกันนะ เดินไปอีกฝั่งหรือว่าเราจะรอคืนนี้ดีนะ แต่ผมก็ไม่มีอาวุธป้องกันตัวมากพอนะ แบบกับดักเราก็ไม่มีนะ จริงๆเราน่าจะมีกับดักนะ เฮ้ย อะไร เสียงอะไร หุ้ย bigfoot อ๋อ แถมมันก็สร้างแผลใช่ปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตะกี้มัน ตรงนี้คือตรงไหนอะ แคมหนึ่ง แคมหนึ่ง อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่นี่ โอ้โห แคมหนึ่งอยู่ ข้างบนหัวนั่นเลย ผมไม่มีกับดักแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไง ตอนนี้ bigfoot มันอยู่ข้างบน แล้วถ้าเราเดินไปข้างบนนี่เราจะเจอของหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ หรือว่าเราจะออกไปตายกันแน่นะ เพราะว่าผมกลับดีกว่า อันนี้รู้สึกว่ามันน่าจะใกล้มืด ดังนั้นต้องหาบ้านสักหลัง จะมีบ้าน เอาบ้านหลังที่ประตูใช้ได้อยู่นะ เออ ก็คือหลังนี้ น่าจะมีของอยู่นะ อันนี้รู้สึกว่าจานน่าจะค้นไปแล้ว เฮ้ย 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 I say hello <laughs> Say hello ต่อกล้องนะฮะ อยู่ประมาณนี้นะ จะมาก็มา อาจารย์ยังอยู่กับผมอีกเหรอ ถ้าสมมุติเราเปิดไอ้นี่ล่อมันมาเนี่ย มันจะมาปะไม่น่ามา เสียงมันน่าจะไกลกันไหมหรือเปล่า อุ๊ เราก็หมดไปแล้วสิ ไม่เจนจะช่วยเหลือจาน น้องทำให้สำเร็จ นั่นมันกี่นาทีแล้ว ไม่ฉันจะดู อุ้ยหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ เกมที่ยาวนานเหมือนกันนั่นน่ะ flare gun เฮ้ย สวยอยู่ มีเอ่อกระสุน flare gun โอเค สวยงาม แล้วก็มีอะไรป้องกันตัวสักหน่อย แต่อยากได้แท็บอะผมไม่รู้ว่าแท็บต้องทำยังไง มีเมนูคราฟหรือเปล่า อันนี้เป็นฮิล เนี่ย กล้องก็ใช้ไม่ได้ คืนห้าแล้ว คืนห้าแล้ว ผมจะใช้ประตูนี้ก่อน ยิงให้มันออกไป เริ่มด้วยปืนกลก่อน มาสิ เฮ้ย เฮ้ย ปีนได้ เอาดิ ไหนว่าแกอยู่ไหน ฉันจะตามล่าแก ไม่ พูดเล่น ไม่ตามหรอก โอ้กลายเป็นเกมสวอง สวอง สยองขวัญไปเลยนะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว คิดว่ามันน่าจะมาแล้วล่ะ จริงๆมันน่าจะใช้หลักการนี้นี่นะ แบบคนเหลือน้อยก็เราทำ damage ได้เยอะขึ้น เพื่อที่จะได้เล่นง่ายขึ้นนะฮะ ก็ดูดิมันหวดเราซะนะ แบบโดนเข้าถึงตัวนี่คือแทบจะรอดไม่ได้เลย แล้วผมต้องไงเนี่ย อาจจะต้องหา มันอาจจะมีวิธีแหละ ที่แบบหลุด เฮ้ยยิงไม่โดน มาดิ เฮ้ยเฮ้ยผมเปลี่ยนปืนไม่ทัน ฟักไหนบอมอ่ะจานไม่มีบอมจาน จานไม่มีบอมอะไรทั้งนั้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีบอมจานมาดิ มาดิ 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 ปิดประตู อืม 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 ว้าย จุก Yes no bomb ต้องเล่นจุก ต้องเล่นจุกว้ายว้ายเอื้อ I'm sorry. ค่าแบตเตอรี่เอ่อ เดี๋ยวนะแล้วมันอยู่ตรงไหนนะ เอ่อโอ้ โอเคนะฮะเจอจนได้นะฮะ แบตรถ โอเคเรามีกับดักอยู่หนึ่งอันนะนี่เป็น แบตรถโอเคก็น่าจะพอยื้อได้อยู่ ฝัก มาอีกไหม ถ้าจะมาก็มาเลย หืม แกฆ่าจานฉัน แก ต้องได้รับบทเรียน เป็นคืนที่ยากลำบากจริงๆผมอยากรู้ผมโดดไปตรงนั้นได้ไหม อืมเดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน อันนี้มีแต่กระสุนไรเฟิล นะที่เยอะสุดเดี๋ยวขอเช็คกัน เข้าใจถูกไหม เจ็ดจุดหกสอง เป็นกระสุนไรเฟอร์นะฮะเช้าแล้วเก็บได้ปะ เก็บไปก่อนแล้วกัน คิดว่าควรจะไปสำรวจข้างบนนะ เฮ้ยอู้สวยงามมี flare gun เอ้ย เอ่อ firework เอ่อ พุ <laughs> โอเคผมมีกำลังใจเพิ่มแล้วล่ะจานเออเชื่อแต่เลือดผมน้อยมากลองวิ่งขึ้นไปข้างบนไหมผมไม่รู้นะว่าข้างบนมันมี อะไรหรือเปล่าลองทำตามสัญชาตญาณตัวเอง No please no อย่าเพิ่งมาตอนนี้ มีโทเทม เก็บไม่ได้ เอ่อ ตีทิ้งได้ไหมตีตีทิ้งก็ตีทิ้งไม่ได้ เก็บไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่า โทเทมเก็บแล้วเอ่อมันทำอะไรได้โอเคถือ shotgun เอาไว้ดีกว่า เสาใหญ่ๆนี่มันอะไรกันเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นกระเช้าลอยฟ้านะฮะดูจาก สภาพ ข้างบนอาจจะมีนะอาจจะมี อาจจะมีของให้เราฟาร์มแล้วแล้วก็ ถ้าเจอ bandage นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะจะได้ยื้อเวลาตัวเอง ได้อยู่ได้นานหน่อย ถ้าให้ผมคิดเนี่ยจาก สัญชาตญาณของผมนะ ผมคิดว่าข้างบนเนี่ยมันน่าจะมี อะไรสักอย่างแหละนะที่เป็นที่ฟาร์มน่ะอย่างที่พักก็ อาจจะมีนะอันนั้นอะไรน่ะ เป็นถ้ำอะไรสักอย่างนะฮะ อาจารย์นั่งดูอยู่แล้วเนี่ย โอ้อาจารย์โปรดมอบความกล้าให้กับผมด้วยให้ผมได้ชนะเจ้า bigfoot ตัวนี้หรือว่าให้ผมมาเพียงแค่ first aid สักสองสามอันนะ แล้วก็กระสุน flare สักนิดหน่อยก็ดีนะ อืม ไม่เหมือนที่ผมคิดเอาไว้เลยแฮะ หืม เหมือนจะมีกล้องตรวจจับอะไรบางอย่างได้นะฮะ โอ้ โอเค มันอยู่ที่แคมป์เรานะ โอเคอยู่ อยากอยากได้ยา อยากได้ยา อันนี้แค่เป็นคนเสี้ยนยาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วสลิงสลิงผมใช้ไม่ได้นะ เนี่ยคือแบบขึ้นไปอยู่บนกระเช้าแล้วแบบยิงมันไม่ได้อะถ้าทำได้นี่จะเฟี้ยวมากเลยนะเออแบบชิวๆเลย แต่ดูจากข้างบนนี้ มันไม่ใช่ที่ผมคิดเอาไว้เลยนะ ที่วาดในหัวนี่คือมันไม่ใช่แบบนี้เลย มีกระสุนเล็กน้อยนะฮะ โอเค reload ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เอาให้เต็ม โอเค สิ่งที่ผมคิดไว้นี่มันน่าจะมีรีสอร์ทอยู่ข้างบนนะ แต่แบบ โห โล่งแจ้งเลยนะฮะ มีที่พักเล็กน้อย มี signal flare ด้วย รู้สึกจะพอใช้ช่วยไล่ได้นะ แต่ผมก็ลืมใช้ แต่ผมต้องการ medikit มากๆเลย คือไม่มี medikit เนี่ย ยากเลยนะฮะ โดนทั้งตัวนี่คือตานไปเลยนะ แม้แต่ในห้องน้ำยังไม่มี สักนิดเลยเหรอฮะ ใช่ไหม คุณ snowman นะ กดหน่อย จานไม่อยู่แล้ว ตรงนั้นอะไรนะ โอ้กระสุน อยากได้ยา เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่างนะ เยียโอเค เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่างนะฮะ นี่ มันจะมีติ่งติ่งออกมาอยู่ อาจจะมีที่ให้ฟาร์มด้วยก็ได้นะ เฮ้ย มันน่าจะมีนี่นะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สเก็ตหิมะป่ะ เออ แบบเราสเก็ตหนี bigfoot ไง สเก็ตไปยิงไปนะ โคตรเฟี้ยวนะ เหมือน Call of Duty อ่ะ โอเค เราใกล้ถึงแล้วนะ อะไร มีโทเทมอีกแล้วนะ แต่ผมเก็บไม่ได้ ทำลายก็ไม่ได้นะฮะ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะ เอ๊ะ รู้สึกมันไม่น่าจะใช่บ้านนะ เป็นแคมป์เล็กๆอย่างนั้นนะ โอเค อือฮึ ดูหน่อยสิ อืม อาจารย์ อาจารย์ต้องเข้าใจนะว่าผมเก็บไม่ได้นะ ของมันเต็ม มีสัญญาณด้วย เก็บไม่ได้เหมือนกัน ของเต็มอีกแล้วนะ สำรวจช่องเก็บของก่อน ว่าแต่มันทิ้งยังไงอ่ะ คือผมจะทิ้งของ ผมรู้วิธีหนึ่งอ่ะ เนี่ย แบบเนี้ย <laughs> ปิ้วไปเลย อ่ะ แบบอี มี มีเก็บไว้ signal flare เก็บเพิ่มได้ไหม เก็บไม่ได้อ่ะ แต่มีดผมบินไปแล้ว <laughs> มีดบินนะ ที่มาของมีดบิน เอือ ไม่มีฮิวเลย อยู่แถวนี้เหรอ อืม เราเดินมานานแค่ไหนแล้วนะ มัน ผมไม่รู้เวลาเลยแฮะ อ๋อ โทเทมอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เราต้องหาที่พักด้วยนะฮะ ก่อนที่จะมืดนะ ไม่งั้น อาจจะสู้ยากนะ อ๋อ ตรงนั้นรู้สึกจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อม ป้อมพรานป่านะ นะ Old Hunting Tower เจอ flare gun bullet สวยงามอยู่นะ อืม ไม่มี medikit หน่อยอย่างนั้นเหรอ อ่า แย่จัง เฮ้ย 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 เสียงเลย น่ากลัว ลิงไม่ชอบเสียงนั้นเลย ลิงรู้สึก ว้า <laughs> Mama just kill the man please help me Mama คืนที่หกแล้ว ไม่นะ ตาแน่เลยนะ คืนนี้ บอกเลย เจอค่ายนะ อืม มันต้องมีหิวมั่งหน่อยแล้วนะ เออ ไม่มี ไม่มี เออ กระสุน เออ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันมืดแล้วนี่นะ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นการเซตกับดัก ไม่มีฮิว ไม่มีฮิว นี่อะไรเนี่ย จดหมายใครวะเนี่ย ไม่เอา ฉันต้องการฮิว มืดแล้ว มืดแล้ว เนื้อ <laughs> ผมไม่มีกับดัก เซตไม่ได้ เฮ้ย ถัง ถังแก๊ส ถังแก๊ส คือมันจะดีกว่านี้ ถ้า ถ้า ถ้าผมมีฮิวอะ โอเค ตรงนี้เราจะเป็นแคมป์ก่อนนะครับ เป็นป้อมปราการตั้งรับ คิดว่าน่าจะเป็นศึกสุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้มีรอยเท้าด้วย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกระแวงมากๆนะ แปะไปอีกอันแล้วกัน เก็บอันนี้มาก่อน เราต้องใช้ทีละอันนะ ผมเกรงว่ามันจะระเบิดแบบเชนนะ <laughs> แป๊บนึงจานผมกำลังอยู่ในช่วงระแวงสุดๆนะ ผมยังไม่กล้าถ่ายนะ โอเค รู้สึกเสียงจะมาจากข้างล่าง เอ่อ ผมจะถ่ายยังไงนะ กล้องมันอยู่ไหนนะ เฮ้ย ระแวง <laughs> ระแวง ระแวงไปหมดนะ ต้องตั้งรับไว้ก่อน ตั้งรับไว้ก่อน เดี๋ยวผมเอามาวางไว้แถวๆนี้แล้วกันนะ ขอบหน่อย น่าจะพอเป็นที่ตั้งรับที่ดีอยู่นะ เฮ้ย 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 มันขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ บ้าบอ นี่แน่ เก็บไว้ก่อน เฮ้ย อ้าว Fuck I'm reloading เฮ้ย ไม่นะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะ reload ทัน เอ้ย อ่าโดน finish เลยวะเนี่ย อ่า อ่าท่านอาจารย์ ผมขอโทษ โอ้ โดนกินเลยนะ โอ้ ไม่นะ ทำให้อาจารย์ผิดหวังงั้นเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะ reload ทันนะ แต่ตอนแรกก็ว่าจะหยิบปืนสำรองมาแล้วนะ แต่แบบมั่นใจไง สุดท้ายก็แตก เออ <laughs> อะไรวะนี่เกมที่ยาวนานชะมัดเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะสำหรับ Bigfoot นะฮะ ผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ได้นะฮะ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะฮะ แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อื้อหือ ไม่นะ ทำให้จานผิดหวังอย่างนั้นเหรอ <laughs>